สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ยหรือหวยแม่น้ำหนึ่งหรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ เลขเด็ดหวยฮานอย ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2565 วันนี้นะคะ เลขเด่นคือเลข 8 กับเลข 7 นะคะ ใส่วิ่งรูดไปเลยนะวันนี้นะ ส่วน 2 ตัวบนวันนี้นะคะ มีเลข 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 6 8 7 8 5 8 3 8 ส่วนเลข 3 ตัวนะคะที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเลข 873 328 575 847 ค่ะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมซื้อแบบกลับกันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากนั่งลุ้นผลหวยฮานอยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นให้ติดตามช่องนะคะ ที่ท้ายคลิปนะทุกคนนะ สามารถเข้ามานั่งลุ้นผลหวยฮานอยด้วยกันได้นะคะ ตั้งแต่เวลาบ่าย 3เป็นต้นไปนะ แล้วก็ส่วนใครนะคะมีแนวทางเลขฮานอยเด็ดๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ก็เผื่อว่าจะได้เอามาเป็นแนวทางต่อไปนะคะ เผื่อให้ทุกคนได้ติดตามกันเนาะ จะได้รวยๆกันไปทั่วหน้านะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน